ครับเราก็ cover เนื้อหาไปทั้งหมดนะครับทั้ง 5 หมวดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างเศรษฐกิจการเติบโตทางเศรษฐกิจความสามารถในการแข่งขันการกระจายรายได้และคุณภาพชีวิตแล้วก็สุดท้ายไปวิเคราะห์ความเสี่ยงทางเศรษฐกิจของ PHILIPPINES เรียบร้อยแล้วนะครับ ในตอนนี้ก็จะมาทำการสรุป ให้ทุกท่านได้ รับฟังกันอีกสักครั้งนะครับก่อนที่จะจบเนื้อหาตอน PHILIPPINES นะครับ ไปดูโครงสร้างของเศรษฐกิจนะของ PHILIPPINES นะครับมีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 4 ในอาเซียนนะครับมีลักษณะพิเศษเลยนะครับก็คือว่ามีการโอนเงินกลับเข้ามา สู่ประเทศ PHILIPPINES เนี่ยเป็นสัดส่วนที่สูงมากทุกปีนะครับเพราะว่าคน PHILIPPINES ออกไปทำงานต่างประเทศเป็นจำนวนมากสาเหตุหลักหนึ่งก็เพราะว่าเขาพูดภาษาอังกฤษได้นั่นเองนะครับ เศรษฐกิจเนี่ยมีพื้นฐานอยู่ที่การบริโภคภายในประเทศเลยครับแล้วก็ ส่วนฝั่งการผลิตนั้นก็พึ่งพาจากภาคการบริการ มากเลยนะครับ ค้าขายต่างประเทศน้อยครับนะครับถ้าไม่รวมพม่าแล้วเนี่ย PHILIPPINES อาจจะเป็นเศรษฐกิจที่พึ่งพาการค้าต่างประเทศน้อยที่สุดในอาเซียนเลยด้วยซ้ำนะครับ สำหรับการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับมองยาวๆ PHILIPPINES ถูกเรียกถูกขนานนามว่าเป็น the sick man of Asia นะคือคนป่วยของเอเชียเลยครับเพราะว่าเศรษฐกิจ ชะลอมากครับเรียกว่าชะงักเลยก็ได้นะครับ โดนเพื่อนบ้านแซงไปนะครับเมื่อมองกันสักประมาณสักระยะเวลาสัก30 ปีเนี่ยนะครับ10 ปีย้อนหลังนี่ก็อัตราการเติบโต GDP เริ่ม catch up นะพอๆกับเพื่อนบ้านแล้วนะครับแล้วก็สั้นไปกว่านั้นนะครับในช่วงปี 2 ปีหลังนี่เองนะครับโตเร็วกว่า เพื่อนบ้านในอาเซียนแล้วด้วยซ้ำนะครับแน่นอนว่าโตเร็วกว่าไทยด้วยนะครับแล้วมองไปข้างหน้าครับ โตเร็วกว่า กลุ่มอาเซียนไฟที่เหลือทั้งหมดเลยด้วยซ้ำครับโตได้พอๆกับกลุ่ม CLMV ซึ่งเป็นเศรษฐกิจเกิดใหม่เลยด้วยซ้ำนะครับ ในส่วนความสามารถในการแข่งขันนะครับ PHILIPPINES อยู่ใน ขั้นที่ 1 ไปขั้นที่ 2 ครับเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับ อันดับโลกนะฮะก็อยู่อันดับที่ 59 ครับต่ำที่สุดนะฮะในอาเซียน 5 เลยครับแล้วก็ดูแต่ละปัจจัยนี่ก็ตามหลังเศรษฐกิจไทยอยู่เกือบหมดครับ นะฮะ ส่วนปัญหาของการทำธุรกิจใน PHILIPPINES หลักๆก็คือเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะครับแล้วก็มาถึงคอร์รัปชันด้วยนะครับ คุณภาพชีวิตนะครับไม่ดีเลยนะครับความยากจนก็ยังสูงอยู่นะครับการกระจายรายได้แย่เกือบที่สุดในอาเซียนเลยครับคุณภาพชีวิตก็ยังตามหลังเพื่อนบ้านอีกเยอะเลยนะครับ แต่ครับเรื่องของ เสถียรภาพทางเศรษฐกิจ PHILIPPINES นี่ค่อนข้างดีจริงๆนะครับ อย่างอื่นเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงเลยนะครับเงินเฟ้อที่เคยผันผวนตอนนี้ก็ต่ำแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูแล้วไม่น่าเป็นห่วงเลยครับเป็นจุดเด่นเลยนะครับของเศรษฐกิจ PHILIPPINES ก็คือเรื่องของการเติบโตทางเศรษฐกิจที่สูงกับเรื่องของเสถียรภาพที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับการสรุปใจความอีกสักครั้งนะครับของเนื้อหาหลัก 5 หมวดที่เราได้เรียนรู้กันไปนะครับ สำหรับโครงการอาเซียนแชมเปี้ยนของเราก็ไม่ได้มีแค่เรื่องของการฟังบรรยายเท่านี้นะครับ ก็สามารถที่จะไปเรียนรู้ต่อเนื่องได้ที่ e-learning platform ของเรานะครับที่ www.chartingthailandeconomy.com นั่นเองนะครับ สามารถที่เข้าไปเล่นมี interactive chart ให้ท่านเล่นนะครับ มี สรุปข่าวเศรษฐกิจอาเซียนรายสัปดาห์ให้ด้วยนะครับ มีฟีเจอร์อีกหลายอย่างครับที่สามารถที่จะเข้าไปใช้งานได้นะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนกับโครงการอาเซียนแชมเปี้ยนครับสำหรับในตอน การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมนะฮะของประเทศ PHILPPINES นะก็ต้องขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามเรียนรู้กันมานะครับ สวัสดีครับ